สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพวกผมอีกเช่นเคยกับ
คู่หูทนายป่วยครับผม
ครับผม วันนี้ก็อยากจะสอบสาม สอบถามกับพี่ทนายเคนนะครับว่า
ครับผม
เหมือนกับกรณีบัตรเครดิตเนี่ย ก็ยังมีอยู่มาให้เห็นกันเรื่อยๆนะครับผม
ครับ
ก็คืออยากจะถามให้ละเอียดอีกครั้งทั้งขั้นตอนวิธีการดำเนินการเงื่อนไขในการอ่าจะสู้คดีหรือจะอ่าไกล่เกลี่ยดีอ่าขอถามชัดๆเลยตอนนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อืม อืม
เหมือนกับอ่าโดนอาจจะยังไม่โดนฟ้องมีการโทรมาถามก่อนแล้ว
อืม อ่าได้ได้
อ่า
ก็คือก่อนอื่นเนี่ยต้องจำว่า
เริ่มจากโทรเลย
อ่า ก่อนอื่นต้องจำว่าบัตรเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณหลักๆเนี่ยที่พบเจอนะคือสามส่วนก็คือหนึ่งบัตรเครดิตอ่าบัตรเครดิตเนี่ยก็จะเป็นบัตรอ่าใช้รูดสินค้า
ค่ะ อ่า
หมายความว่าเราเอาบัตรไปรูดแล้วก็เอาของมาแล้วก็ไปผ่อนอ่าผ่อนทีหลังกับสามกับสองเนี่ยคืออ่าบัตรกดเงินสดก็คือเอาเงินมา
อ่า
แล้วก็ผ่อนเป็นงวดๆอ่า
อืมมันยืมเงิน
อ่าจำพวกนี้เนี่ย อ่าอายุความก็จะมีสองปีกับห้าปีอ่าถ้าเป็นสองปีเนี่ยคือว่านับแต่เราเนี่ยไปรูดใช้สินค้าอ่าแล้วก็ชำระชำชำระเงินครั้งสุดท้ายเนี่ยวันไหนก็นับไปอีกสองปีอ่าถ้าว่าเกินสองปีเนี่ยก็เป็นอันขาดอายุความอ่ากับแบบแบบสินเชื่อส่วนบุคคลไอ้พวกสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยก็เป็นชำระหนี้เป็นงวดงวดอ่าผิดนัดตั้งแต่งวดไหนเป็นงวดสุดท้ายเนี่ยก็นับไปห้าปีอ่าถ้าเกินระยะระยะเวลาไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าคดีขาดอายุความ
อืม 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 อ่า
อ่าทีนี้ขั้นตอนเนี่ยก็ต้องดูว่าขั้นตอนของเราเนี่ยอยู่ในช่วงไหน อาจจะเป็นช่วงโทร
ยังไม่ได้ฟ้องยังโทรมาถามอยู่ว่าอ่าเนี่ยตอนเนี้ยคุณมียอดเงินเนี่ยค้างบัตรนั้นบัตรนี้เนี่ย
อ่าโทร อ่า อ่า
จำนวนเท่านั้นเท่านี้อ่าต้องจ่ายนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะดำเนินคดีเราควรทำยังไงดีครับ
อ่า คือ อันดับแรกเราเป็นหนี้อย่างที่บอกกับผมพูดมาเสนอพูดมาเสมอว่าการเป็นหนี้เนี่ยก็ต้องจ่ายอ่าแต่สมมติถ้าคดีมันขาดอายุความเนี่ยกฎหมายมันให้สิทธิ์เราที่จะต่อสู้คดี
อืม
ถ้าเราดูแล้วเนี่ยว่าหนี้มันขาดอายุความเนี่ยเราก็บอกว่า อ่าให้คุณไปดำเนินการทางศาลได้เลย
อ่า
อ่าหรือว่าสมมติถ้าเราไม่อยากติดเครดิตบูโรเนี่ยเราก็เอาเงินไปไกล่เกลี่ยไปชำระเขาก็ตามที่เขาเสนอมา ทั้งนี้เป็นยอดกี่บาทขั้นต่ำยังไงเนี่ยเราต้องมีหน้าที่ไปคุยกับตัวอ่ะตัวธนาคาร
อ่า อ่าตัวธนาคารผู้ให้ยืมผู้ให้ใช้บัตรอ่า
อ่า อืม อ่าทีนี้เมื่อเลยขั้นตอนเขาโทรทวงหนี้มาแล้ว หรืออาจจะเป็นส่งหนังสือทวงหนี้มาทีนี้ขั้นตอนในการฟ้องคดี
อ่า
สมมติถ้าได้รับอ่าหมายศาลมาแล้วเนี่ย
อืม
อ่าเมื่อรับหมายศาลมาแล้วเนี่ย สมมติถ้าเราไม่ไปศาลเลยเนี่ยเป็นอันผิดมาก เพราะว่าถ้าเราไม่ไปศาลเลยเนี่ยศาลจะพิพากษาให้เราชำระหนี้ตามยอดที่เขาฟ้อง
อืม
อืมแต่สมมติถ้าเราไปศาลเนี่ยเราก็ต้องมีคำตอบในใจว่าเราจะไปทำไม จะไปไกล่เกลี่ยหรือจะไปสู้คดี
อ่า
ถ้าไปไกล่เกลี่ยเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีทนายความไปก็ได้ อ่าก็คือไปขอไกล่เกลี่ยเขา
อ่า เพราะว่าทนายของฝั่งนู้นเขาจะให้คำแนะนำมาแล้ว
ใช่
แล้วก็บริษัทพวกนี้เขาก็จะมีเงื่อนไขของเขาไว้อยู่แล้วด้วยอ่าถ้าเราไม่ตกลงตามนั้นเขาก็
อืม อ่า
พิพากษาอย่างเดียว
ใช่
อืม
อ่า ทีนี้อีกอย่างนึงคือสู้คดีคำว่าสู้คดีเนี่ยก็ก็เป็นการสู้เรื่องอายุความอ่า
อ่า
เราก็ให้ทนายความใกล้บ้าน หรือว่าทนายความในออนไลน์เนี่ยเยอะแยะในการทำอ่าเกี่ยวกับพวกต่อสู้เกี่ยวกับบัตรเครดิตพวกเนี้ยนะยื่นหนังสือ ยื่นคำให้การเนี่ยต่อศาลในวันที่ศาลนัดก็เรื่องสู้อายุความไปศาลก็จะพิพากษายกฟ้อง หรือว่าอ่าอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะยื่นคำร้องขอถอนฟ้องไปก็ได้อ่าอันนี้ก็ต้องดูว่า
อ่า อืม แล้วแล้วแต่การดำเนินกระบวนพิจารณาของแต่ละ
อืม
อ่านโยบายแต่ละบริษัทแล้วกัน
อืม ว่าเป็นยังไงมาหลัก
อืม
ๆ มันก็มีอยู่แค่นี้ครับพวกบัตรเครดิตเนี่ย
อ่า
อืม
ก็คือสมมุติว่าในส่วนของการ อ่า ถ้าสมมุติว่าหนึ่งเลยนะฮะ เราเนี่ย พิพากษาโดนจำเลยเนี่ยโดนฟ้องพิพากษายกฟ้องเนี่ยมีผลยังไงบ้างครับ
อืม คือถ้าสมมติ อ่า มันก็มีสองแบบ สมมติถ้าพิพากษาให้ชำระหนี้ตามตามคำตามคำพิพากษาเนี่ย
อ่า
เราในฐานะลูกหนี้ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปขอไกล่เกลี่ยกับตัวโจทก์ได้
อ่า
เพื่อขอไม่ให้เขาบังคับคดี แต่สมมุติถ้า
สมมุติว่าคนมีทรัพย์สินอะไรแบบนี้อยากจะเก็บทรัพย์สินไว้เป็นบ้านที่เราอยู่แบบนี้
อ่า อืม
ก็ต้องคุยนะครับ เพื่อเพื่อความแบบได้มีที่อยู่อาศัย
ใช่ อ่าหรืออาจจะเป็นอายัดเงินเดือน สมมติถ้าเงินเดือนเราเกินกว่าสองหมื่นบาทขึ้นไปเนี่ยอ่าเขาอาจจะทำเรื่องอายัดเงินเดือนก็ได้
อ่า อืม
ทีนี้เราก็ขอไกล่เกลี่ยเขาว่าจะขอผ่อนหรือวางเงินเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้อ่าเพื่อให้เขางดการบังคับคดีไว้อ่ากับอีกอย่างหนึงก็คือว่าอ่าศาลพิพากษายกฟ้อง
อ่า อ่า
เมื่อศาลพิพากษายกฟ้องแล้วเนี่ยทางตัวโจทก์เนี่ยก็ไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะนำมูลหนี้นั้นเนี่ยมาฟ้องเป็นคดีใหม่ได้อ่าก็เท่ากับว่าเราไม่ต้องชำระหนี้ในส่วนที่เขาฟ้องมา
อืม อ่า แต่มันก็ยังมีการติดเครดิตบูโรติดแบ็คลิสต์อันนี้ก็ขอเตือนเรา
อ่า
ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าไม่ไม่ไม่จะไม่ทำธุรกรรมอะไรแล้ว
อืม อืม
ก็แล้วแต่เลย อ่า อันนี้มันก็เป็นทางเลือก
อืม
อืม
ก็เป็นอ่าเงื่อนไขของบริษัทของธนาคารเนี่ยเขาก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้เราเนี่ยติดแบ็คลิสต์บูโรหรือไม่ก็แล้วแต่อันนั้นก็เป็นอ่าขั้นตอนของของธนาคารไป
อ่า แล้วก็มาคำถามสุดท้ายครับผม
อืม
อ่าว่าในส่วนของการยื่นคำให้การในการต่อสู้คดีเนี่ย ทางพี่ทนายเคนรับทำไหมครับ
รับทำครับผมทางสำนักงานเราเพจคู่หูทนายป่วยเนี่ยรับทำมาทั้งไม่ว่าจะเป็นต่อสู้เรื่องบัตรเครดิต
อ่า
บัตรกดเงินสด หรือจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลถ้าเราตรวจสอบคำฟ้องแล้วเนี่ยการชำระหนี้นู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยเห็นว่าขาดอายุความเนี่ยเราก็รับดำเนินการให้
อืม อ่า อ่า
อืมแล้วก็มีขั้นตอนวิธีปฏิบัติว่าไปศาลจะต้องทำยังไงบ้างครับผม
อ่า
อืมถ้าเห็นว่ามีประโยชน์
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์ให้กับพวกเรา
Subscribe คู่ทนายป่วยด้วยครับ
สำหรับวันนี้
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ